สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่าย คลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้รับชม ไปหาปลาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้แต่ปลานิลนะคะ วันนี้ไม่ได้ปลาตะเพียน ดูค่ะ <laughs> อันนี้คือ ฝึกลูกนะคะ ฝึกลูกมือใหม่ มือใหม่หัดทำค่ะ ฝึกให้เขา แหกปลานะคะ แบบว่าผ่าครึ่งอะค่ะผ่า ถ้าอย่างมืออย่างชำนาญอย่างเราก็จะผ่าจากข้างหลังตรงนี้เนาะแต่อันนี้เขาผ่าจากข้างหน้าไปหาข้างหลัง อะค่ะนี่เหมือนแบบผ่าจากข้างหน้าแบบนี้นะคะเนี่ย ก็โอเคอยู่เนาะ ก็มือใหม่ไม่เป็นไร แม่ก็ไม่ได้ออกมาดูด้วยไงเพราะมามัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ ก็อยากให้น้องเขาทำเป็นเนาะอยากให้ ฝึกเขาทักษะเขาเผื่อวันใดวันหนึ่งเนาะออกจากแม่ไปอาจจะ เป็นอะไรประมาณเนี้ย คือให้ทำอะไรก็เป็นเหมือนอย่างของแกตาเองก็เป็นตั้งแต่อายุ7 ขวบ8 ขวบนะคะทำปลาเพราะว่าอยู่กับพ่อเนาะแล้วก็พ่อ เห็นพ่อทำก็มานั่งดูพ่อทำก็เลยเป็น อะไรทุกอย่างเนาะก่อนเราจะเป็นเราก็ต้องฝึกทุกอย่างนั่นแหละค่ะทุกอย่างที่เรา ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นตั้งแต่เกิดนะคะต้องฝึก อันนี้ก็ คืออนางจะบอกว่าหั่นแหกข้างหลังก็คือแหกไม่เป็นกลัวมีด โดนมือเขาบอกก็เลย ให้ไอ้ นางก็เลยมาแหกข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าไปหาข้างหลังอันนี้ไข่นะคะปลานิลไข่ ไม่เป็นไรค่ะก็กินได้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่สวยเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายทำไว้กินค่ะ โอเค ฝีมือลูกสาวค่ะพอใช้ได้ไหมคะ <laughs> ดูค่ะ <laughs> แต่ละตัว ก็ไม่เป็นไรเนาะคือ <laughs> เละเละ เละหมดเลยค่ะก็ นี่ <laughs> ก็มานั่งหัวเราะก็เลยว่ามาทำเป็นคลิปดีกว่าอะไรประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆนะคะที่มาให้กำลังใจในคลิปค่ะขอบคุณค่ะ